อืม สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า เราเพิ่งตื่นแหละทุกคน ก็นี่ห้องนอนของเราเองวันนี้มีเพื่อนมาเที่ยวที่ห้องเราเยอะเลยอ่ะ เออเราเนี่ยเป็นคนดังนะคะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนก็เลยแบบมาเพียบเลยละค่ะ ก็เปล่าหรอก เราก็ไปชวนเพื่อนหลายๆคนเนี่ยแหละ มา แล้วนี่ก็คือห้องแคสเกมของเรา เป็นห้องที่สวยมากๆเลยแหละทุกคน นี่นะคะ มี iPad ด้วย แล้วก็มีหูฟัง มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีคอมพิวเตอร์จอใหญ่เบิ้มด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลย เนี่ยที่นี่มีหลายอย่างเลยค่ะทุกคนก็สำหรับวันเนี้ยต้องแบบไปหาอะไรทำสักนิดนึงค่ะ เบื่อมากเลยอ่ะ อยู่แต่ห้องนอน ห้องนอน ห้องนอน ห้องนอนก็คือห้องนอนเนาะ เบื่อมาก เบื่อมากเลยอ่ะ มีคนเปิดคอมทิ้งไว้อีกอะฮะ เฮ้ย โห คนมา คนยิ่งมาก็ยิ่งเยอะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องนอนเพื่อน ไม่มีอะไรทำเลย หาอะไรทำดีกว่า โอ้ย กลับไปห้องนอนเราดีกว่าทุกคน เราไม่มีอะไรทำแล้วมันเบื่อเบื่อ นอนเล่นเป็นไงอ่ะ นอนเล่น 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 นอนเล่นก็ยิ่งน่าเบื่อ โอ๊ย หาอะไรทำได้ไหมเนี่ย ส่วนด้านล่างนี่ก็มีจระเข้น้อยอีก โอ้ จระเข้ของปลอมมันเอามาหลอกกันนี่ โถเอ้ย โถเอ้ย หาอะไรทำดีเนี่ย หาอะไรทำดี เออ เบื่อถึงกับต้องมานอนเล่นบนโซฟาเล่นเล่นแล้วนะ เออ แต๊กตอกติ๊กตอก ทำอะไรดีเนี่ย โอ้ย เออ ไหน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  มีอะไรทำไหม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 อ่ะ โอ้ย ขี่ตุ๊กตาแมวเล่นดีกว่า โอ้ย เบื่อมากเลยอ่ะ ทนไม่ไหวแล้ว กลับไปห้องนอนตัวเองดีกว่า เปิดคอมเล่นสักหน่อย ตอกแตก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  พิมพ์หาอะไรทำดีกว่า อะ ที่นี่ใช้ได้นะ เอ่อ normal elevator งั้นเหรอ ดูเหมือนว่า อืม น่าสนใจแฮะ ไปดีกว่า อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเราด้วย มันน่าจะเหมาะ เอาล่ะทุกคน งั้น เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่านะ งั้นเดี๋ยวเราออกจากบ้านก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกที episode หน้าเลยแล้วกันเนาะ มาดูกันดีกว่าว่า map นั้นจะเป็นแบบไหนบ้าง เอ้ย ที่นั่นน่ะจะเป็นยังไงบ้าง ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย